ก็สำหรับสาขาต่อไปนะคะก็จะเป็นสาขาปริทันตวิทยาค่ะ Periodontology ซึ่งก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาควิชาปริทันตวิทยา คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหลักสูตรบัณฑิตศึกษาของภาควิชากันค่ะ หลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาปริทันตวิทยาประกอบด้วย 3 หลักสูตรด้วยกัน 1. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 2. ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก และ 3. การฝึกอบรมเพื่อวุฒิบัตร ทั้ง 3 หลักสูตรจะมีการเรียนการสอนที่คล้ายคลึงกัน คือมีรูปแบบการสอนประกอบด้วย การบรรยาย การสัมมนา การฝึกปฏิบัติการเสมือนจริงในห้องแลบหรือแบบจำลอง และการฝึกอบรมทางคลินิกในผู้ป่วยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูหัวข้อต่างๆ ที่จะได้เรียนในหลักสูตรนี้กันค่ะ ความรู้พื้นฐานทางปริทันตวิทยาและสาขาที่เกี่ยวข้อง การวางแผนการรักษาและการจัดการแบบสหวิทยาการ การรักษาทางปริทันตวิทยาในขั้นต้น และการทำศัลยกรรมปริทันต์ การทำรากเทียม รวมถึงวิทยาการใหม่ๆ ที่นำมาประยุกต์ในการรักษาโรคปริทันต์ค่ะ ทั้ง 3 หลักสูตรเป็นหลักสูตรแบบเต็มเวลา มีระยะเวลาการศึกษา 2 ปีสำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต และ 3 ปีสำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง และการฝึกอบรมเพื่อวุฒิบัตร อย่างไรก็ตามอาจมีความจำเป็นจะต้องขยายระยะเวลาการศึกษา หากไม่สามารถทำงานวิจัยได้เสร็จทันในกรอบเวลาของมหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับค่าเทอมนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 บาทต่อปี ในช่วงแรกเข้าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเป็นค่าอุปกรณ์ เครื่องมือ หรือกล้องถ่ายรูปอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทค่ะ นิสิตในหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต จะต้องไปนำเสนอผลงานวิจัย และนิสิตในหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อวุฒิบัตร จะต้องตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสาร เพื่อใช้ประกอบการสำเร็จการศึกษาค่ะ สำหรับจำนวนรับนะคะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต จะรับที่ 1-2 คนต่อปี ส่วนอีก 2 หลักสูตรจะรับรวมกัน 4-6 คนค่ะ สำหรับความแตกต่างระหว่างหลักสูตรที่หลายท่านสงสัยกันนะคะ ประเด็นหลักๆเลยก็จะเป็นชั่วโมงการฝึกปฏิบัติงานในคลินิกค่ะ โดยหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ จะมีชั่วโมงการฝึกอบรมทางคลินิกน้อยกว่า เนื่องจากชั่วโมงที่ไม่ได้ลงปฏิบัติงานทางคลินิก นิสิตสามารถนำไปใช้ในการค้นคว้าและทำวิจัยเพิ่มเติม ดังนั้นหลักสูตรนี้จึงเหมาะกับทันตแพทย์ที่มีความสนใจในการทำงานวิจัย เป็นอาจารย์ หรือมีแผนการไปเรียนต่อในระดับปริญญาเอก ทั้งในและต่างประเทศค่ะ นิสิตจากทั้ง 3 หลักสูตร สามารถสอบเพื่อขอวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรได้ หากสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตร มีงานวิจัยตีพิมพ์ และสามารถสอบผ่านข้อเขียน และรายงานผู้ป่วยตามข้อกำหนดของราชวิทยาลัยได้ค่ะ หลังจากได้รู้รายละเอียดของหลักสูตรต่างๆกันไปแล้วนะคะ ในส่วนต่อไปจะพามารู้จักภาควิชาปริทันตวิทยากันให้มากขึ้น ว่าพวกเรามีความพร้อมในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีคุณภาพสำหรับทุกท่านค่ะ คณาจารย์ที่สอนในหลักสูตรบัณฑิตศึกษา เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาปริทันตวิทยา โดยเป็นผู้ที่ได้รับหนังสืออนุมัติบัตรหรือวุฒิบัตร สาขาปริทันตวิทยา หรือสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก จากสถาบันที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ นิสิตในหลักสูตรมีจำนวนประมาณ 20-22 คน จำนวนคณาจารย์ในการฝึกอบรมมีความเหมาะสมกับจำนวนนิสิต โดยอัตราส่วนของอาจารย์ต่อนิสิตคิดเป็น 1 ต่อ 1.5 นอกเหนือจากการเรียนการสอนตามปกติแล้ว ภาควิชายังเชิญอาจารย์ทันตแพทย์ และทันตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ มาบรรยายเพิ่มเติมและให้ความรู้แก่นิสิตตลอดหลักสูตรการศึกษา ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ค่ะ นิสิตบัณฑิตศึกษาในหลักสูตรของภาควิชา จะมีโอกาสได้วางแผนและทำการรักษาผู้ป่วยที่หลากหลาย ทั้งในงาน Surgical และ Non-Surgical Periodontal Treatment เช่น การทำ Regeneration การผ่าตัดปิดเหงือกร่น การทำ Crown Lengthening รวมทั้งงานศัลยกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทันตกรรมรากเทียม เช่น การทำ Free Gingival Graft การทำ Ridge Augmentation Sinus Augmentation และการฝังรากเทียม คลินิกบัณฑิตปริทันตวิทยา มีความพร้อมทั้งในด้านเครื่องมือที่มีความทันสมัย ผู้ช่วยทันตแพทย์ที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้การทำงานของนิสิตเป็นไปได้อย่างราบรื่น นอกเหนือจากการทำงานในคลินิก ภาควิชายังมีความพร้อมในการสนับสนุนการทำงานวิจัยของนิสิตบัณฑิตศึกษา โดยมีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำงานวิจัยในสาขาปริทันตวิทยา และงานทันตกรรมรากเทียมเป็นที่ปรึกษา รวมทั้งมีความพร้อมด้านเครื่องมือที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคปริทันต์และรากฟันเทียม หรือที่ศูนย์วิจัยชีววิทยาช่องปาก ทำให้งานวิจัยของภาควิชาเป็นที่ยอมรับและได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ภาควิชายังส่งเสริมให้นิสิตได้ไปนำเสนอผลงานวิจัยในงานประชุมวิชาการ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ของนิสิตเพิ่มเติมจากการเรียนการสอนในคณะตามปกติ หากท่านใดมีความสนใจจะศึกษาต่อ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์ อีเมล หรือ LINE Group ค่ะ ภาควิชามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทุกท่านนะคะ นอกจากการเรียนการสอนในหลักสูตรบัณฑิตศึกษาแบบเต็มเวลาแล้ว ภาควิชายังมีการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นสำหรับผู้ที่มีเวลาจำกัด หรือต้องการเรียนเฉพาะเรื่องที่สนใจค่ะ โครงการศึกษาต่อเนื่องหลักสูตรปริทันตวิทยา 2 เดือน โดยจะจัดการเรียนการสอนเดือนละ 1 สัปดาห์ กิจกรรมจะประกอบด้วยการทำ hands on การดูงาน และการฝึกปฏิบัติงานในคลินิกบัณฑิตปริทันตวิทยาค่ะ โครงการนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงด้วยกัน คือเดือนสิงหาคมถึงกันยายน และกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นอกจากโครงการอบรมแบบ 2 เดือน เรายังมีคอร์สระยะสั้นแบบ 2 วัน โดยจะจัดอบรมในหัวข้อที่กำลังเป็นที่สนใจ ที่ผ่านมาเราได้จัดไปแล้ว 2 คอร์สในหัวข้อ Pre-Prosthetic Tissue Management และ Surgical Crown Lengthening ค่ะ หัวข้อต่อไปจะเป็นอะไร สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Perio จุฬาและ Instagram Perio จุฬาค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคอร์สใหม่ๆที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจกับหลักสูตรของภาควิชานะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาควิชาที่จัดเนื้อหามาจัดเต็ม
แน่นใช่ค่ะ
แน่น มากๆเลยครับแล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งสาขาที่เป็นการมองภาพรวมของช่องปากเนาะอย่างที่บอกว่าการบูรณะจริงๆก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับพวกกระดูกเกี่ยวกับเรื่องเหงือกรวมถึงอวัยวะปริทันต์ที่ support ต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีอาจารย์ประจำตัวแทนจากภาควิชาเนาะมา พูดคุยนะครับรวมถึง พบปะกับผู้ที่สนใจเข้าศึกษานะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะอาจารย์วิทยาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ชื่อ
ะ ค่ะจะให้อาจารย์กล่าวสั้นๆนิดนึงว่าตอนนี้ยังเหลือที่นั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็มีหลายหลักสูตรแล้วก็เป็นที่นิยมพอสมควรค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะหลักสูตรวุฒิบัตรนะคะได้ปิดรับสมัครแล้วแต่ว่าหลักสูตรปโทกับปสูงค่ะยังเปิดรับสมัครอยู่ถึงวันที่17พฤศจิกายนนะคะโดยส่วนมากแล้วเราจะรับหลักสูตรวุฒิบัตรอยู่ที่ประมาณหลักสูตรวุฒิบัตรและปสูงนะคะ4-6คนค่ะส่วนหลักสูตรปโทอยู่ที่1-2คนค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครสนใจก็ยังสามารถที่จะสมัครเข้ามาได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ได้ครับก็คือตอนนี้ยังเปิดเป็นรับสมัครของหลักสูตรHigher Grad แล้วก็ปริญญาโทนั่นเอง
ปอโทใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ยังมีโอกาสนะคะสมัครกันเข้ามาถึงวันที่17พฤศจิกายนนี้ตามที่อาจารย์แจ้งนะคะ
ใช่ค่ะวันที่ 17พฤศจิกา
ค่ะ ค่ะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ะ